อาจารย์คาคาชิ เฮ้ย นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย ร่างแยกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ฮะ ฮะ เฮ้ย ไม่ได้มองตามมันสักหน่อย ปะโถ่ ทำไมโดนเข้าไปได้นะ
ไม่ใช่แค่ตาหรอกนะที่ฉันจะใช้คาถาได้นะ แค่มีแหวนวงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนั่นแหละ
ฮะ
ถึงเวลาที่จะขอให้ไปอยู่ด้วยกันแล้วนะ นารูโตะคุง
ตอนนั้นเองเหรอ
สบายใจได้ ฉันจะไม่ใช้กระจกเงาหมื่นบุปผาหรอก จะพูดให้ถูก ตอนเนี้ยฉันยังไม่สามารถใช้ได้ต่างหากล่ะ
ที่นายพูดมาหมายความว่ายังไง
นายไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าแต่ว่า ได้เวลาหลับของนายแล้วล่ะ
เฮ้ย น้อย ทั้งที่ระวังวิชานั้นขนาดนั้นแล้ว ยังอุตส่าห์โดนอีกเนอะ วิชาลวงตาจะสอนให้ผมงั้นเหรอเสียแล้วมกจริงเหรอ
จะพูดให้ถูกก็คือวิธีคลายวิชาลวงตามากกว่า
เออสอนวิธีคลายวิชาลวงตาเหรอ
ฟังนะนารูโตะเอ้ย การจะคลายวิชาลวงตาเวลาโดนเข้าไปเนี่ยมันต้องมีเทคนิค
แต่เสียแล้วมก
ซึ่งเทคนิคนั้นนายเองก็รู้เป็นอย่างดีเนี่ย
ฟังเซแต่เสียแล้วมก
อะไรอีกเล่า
จะพูดถึงตอนโดนเข้าไปแล้วทำไมเล่าก็สอนวิธีเล่นงานไปเลยไม่ดีกว่าหรือไง ฮะ
โอ้ย
เฮ้ยถอนใจแบบนี้หมายความว่าไง
ฟังนะนารูโตะ วิชาลวงตาน่าจะทำงานเมื่อประสาทสัมผัสทั้งห้าของอีกฝ่ายโดยจะปล่อยจักราให้ไหลไปตามประสาทของสมองซึ่งสามารถควบคุมได้เป็นวิชานินจาที่ต้องใช้สมองระดับสูงเลย
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
เห็นไหมล่ะ ใครก็บอกให้นายใช้คาถาลวงตากันล่ะฮะที่จริงนายไม่ใช่นินจาประเภทใช้คาถาลวงตาอยู่แล้วนี่นะจริงไหม
เฮ้ยจริงๆเหรอ ถ้างั้นช่างหัววิชาลวงตาไปเถอะนะ มาฝึกอย่างอื่นต่อฝึกกันเลยฝึกกัน
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
ทำไมเล่า
ก็เพราะว่ามีศัตรูที่ใช้วิชาลวงตาอยู่นะสิ อย่างเช่นอุจิวะอิทาจินะ
ฮะ จะว่าไปแล้ววิชาหมอนั่นก็สอนอาจารย์คาคาชิร่วงมาแล้ว
เพราะฉะนั้น ก็ต้องฝึกวิธีต่อกรกับวิชาลวงตานั่น
เข้าใจจำแจ้งแล้ว
เมื่อโดนวิชาลวงตาแล้วจะอยู่ในสภาพถูกอีกฝ่ายควบคุมจักระในหัว เพราะฉะนั้นหลังจากโดนวิชาลวงตาแล้ว ต้องสะกดใจให้หยุดการไหลของจักระเอาไว้เท่าที่จะทำได้นะ
หยุดการไหลของ จักระ
ใช้การฝึกที่ผ่านมาของนายนะ พยายามเพ่งสมาธิให้จักระไปอยู่ที่ฝ่าเท้าและยืนขึ้นเหนือน้ำนั่นซะ
แล้วไงอีกอะ
แบบนี้ก็ทำให้สามารถหยุดทั้งหมดเอาไว้ได้ลองทำสิ
ก่อนอื่นก็หยุดจักระเอาไว้ก่อนสินะ เขาจะ
อ้าว ทีนี้ก็ป่วนการไหลของจักระด้วยพลังที่มากกว่าอีกฝ่ายแบบรวดเดียวไม่ต้องอั้น
เข้าใจแล้วล่ะนะ
เพียงเท่านี้ ก็คลายวิชาลวงตาได้
ยา
พัฒนาขึ้นนี่